คลิปนี้เราก็จะมาพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศเหมือนเดิมนะคะ บรรยากาศเดิมๆที่เดิมๆเวลาเดิมๆอีกเช่นเดิมเช่นเดียวกันนะคะ ก็ที่เก่าเวลาเดิมที่เราจะมาพูดคุยพูดจากันแล้ว สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องภัทรสร สตอรี่ fc.tp นะคะ คลิปนี้เราก็จะพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศสวยๆบรรยากาศดีๆที่บ้านของครูพัฒน์นะคะ คลิปนี้เราก็จะมีอะไรมาเล่าสู่กันฟัง ในฐานะที่ครูพัฒน์เป็น fc.tp นะ FC ลุงช่างป้าสวนผักเกาะติดสถานการณ์ของเขาทุกวันแต่ไม่เคยพูดถึงเขาวันนี้ขอพูดสักหน่อย ต่อไปเราก็จะพูดถึงเขาทุกวันแล้วล่ะนะคะ ต่อไปเราคงจะเป็นการเล่าเรื่องของลุงช่างป้าสวนผักนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจและเป็นกำลังใจให้กับช่องภัทรสร สตอรี่นะคะ ก็ขอบคุณมากๆที่เข้ามาชมคลิปให้มากดไลค์แล้วก็มากดแชร์ แล้วก็มาคอมเมนต์ใต้คลิปเพื่อนใหม่ที่เข้ามาคอมเมนต์ใต้คลิปครูพัฒน์อ่านแล้วว่าเพื่อนใหม่ครูพัฒน์ก็จะตามไปนะคะ <coughs> คือเราต้องเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน แล้วเราก็จะต้องไปด้วยกันให้ได้ คือเราก็จะมีเพื่อนเยอะๆกว้างไกลนะคะ ใครที่มาคอมเมนต์ใต้คลิปครูพัฒน์ครูพัฒน์ตามไปหมด เพื่อนเราที่อยู่ด้วยกันทุกวันเราก็จะตามเพื่อนๆไปเราก็ไปหาเพื่อนๆทุกคลิปทุกไลฟ์เหมือนกันนะคะ ก็สำหรับไลฟ์นี้ก็สำหรับคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเมื่อวานพูดถึงเมื่อวานแล้วดูแม่ตอนเช้านี่เองไม่วานหรอก ตอนเช้าตอนกลางวันเห็นป้าสวนผักกับลุงช่างเขาไปที่ไหนมาไปอุบล แล้วเขาบอกว่า โอ๊ยทำไมตรงนี้ทำไมลุงกลับไปที่วังเยี่ยมทำไมมาทางนี้ มันคุ้นๆยังไงก็ไม่รู้เขาว่าอย่างนี้นะไปทางกุชินารายณ์ลุงก็พาทุกคนไปกราบกับหลวงพ่อศิลาเนาะแล้วก็ผ่านไปทางนั้นทางกุชินารายณ์ทางไปตลาดที่ลุงซื้อแวะซื้อปลาวันที่11ปี63 11พฤษภา63ลุงช่างไปนะคะลุงช่างไปแล้วทีนี้ก็ไปทางนั้นเขาก็พอลาผ่านไปเราก็ดูเนาะดูเขาบอกว่าจำได้ไหมที่มาซื้อปลาตรงนั้นวันที่11ลุงช่างมาซื้อปลาที่นี่เขาว่าอย่างนี้นะแล้วก็พาไปกราบไหว้พระหลวงพ่อศิลานะคะหลวงพ่อศิลาวัดอะไรนะวัดหมื่นหินวัดอะไรนะนั่นแหละเนาะก็จำไม่ค่อยได้แล้วก็ไปเห็นป้าสวนผักก็พูดถึงแล้วก็พาพวกเราไปกราบพระก็ไปกราบพระกับป้ากับลุงนะคะ ไปขอพรของหลวงพ่อศิลาที่เราได้ยินชื่อท่านอยู่บ่อยๆนะคะ เราก็เห็นท่านอยู่ใน YouTube บ่อยๆนะคะ ก็ไป แต่วันนี้พอมาอีกคลิปหนึ่งป้าสวนผักก็พูดถึง วันแม่นะคะ เออยังมีอีกคลิปหนึ่งก่อน อีกคลิปหนึ่งพูดถึงที่มาขอโทษ ขอโทษแล้วก็เอาอะไรคอลลาเจนมาดื่มด้วย ป้าก็พูดถึงเรื่องใบหวย ป้าต้องขอโทษ ป้าบอกว่านะ ป้าขอโทษ เพราะว่าป้าไม่รู้ว่าที่ตอนที่ซื้อตรงนั้นก็ลืมไป เพราะว่าเห็นตัวนึกขึ้นได้ว่าตัวเองควักเงินมา ที่จริงควักเงินมาจริงอยู่แต่ไม่ได้จ่าย เพราะว่าคุณอนุวัฒน์บอกว่าป้าคุณผู้ใหญ่ใจดีนะผู้ใหญ่ใจดีก็คือคนที่น่ารักที่สุดคือคุณวัชกรเนาะวัชกรซื้อให้ป้าก็ไม่รู้ ป้าลืม คือเราก็ต้องพูดว่าหนึ่งวันพันเรื่องนั่นแหละทำทุกอย่างไม่รู้ว่าจำไม่ได้หลงหลงลืมลืมคือก็คงก็เหมือนเราความผิดพลาดมันเกิดขึ้นได้นะคะ ทุกคนต้องเข้าใจป้า ทุกต้องเข้าใจเขานะคะ ก็จำไม่ได้ทีนี้จำไม่ได้ ก็ออกมาขอโทษ บอกขอโทษ ผู้ใหญ่ใจดีคุณวัชกรด้วยว่าคำว่าอย่างนี้นะ เพราะว่าลืมไป เพราะว่าคุณ <coughs> อนุวัฒน์บอกว่า คุณอนุวัฒน์บอกเหมือนกันว่า ป้าป้าเดี๋ยวป้าไม่ต้องจ่าย เพราะว่ามีผู้ใหญ่ใจดีเขาจ่ายให้แล้ว ก็เลยคุณอนุวัฒน์ก็เลยควักตังค์ให้ ก็เลยซื้อนะคะ ก็เลยคือป้าก็ไม่ได้จ่าย ป้าก็บอกว่าขอโทษ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณคุณวัชกรที่ซื้อให้ทุกงวดนะคะ นานกี่ปีแล้วก็ไม่รู้ไม่เคยขาด ซื้อให้ทุกงวดก็ต้องขอบคุณมากๆ แล้วก็ถูกแล้วก็มีหลายงวดนะคะ <coughs> เห็นว่าถูกหลายงวดเหมือนกันสองตัวนี่แหละ ถูกเคยถูกบ้างนะคะ แต่คราวนี้ก็ถูกจริง ๆ คือรางวัลที่ 4ใกล้แล้วล่ะ งวดหน้าก็คงจะเป็นรางวัลที่ 3แล้วนะคุณวัชกรนะ <laughs> คุณวัชกรเป็นที่รักของทุกคนนะอย่างรักคุณวัชกรรักมาก ๆด้วย เขาเป็นคนที่ใจดีมาก ๆนะ เชื่อผู้ใหญ่ใจดีทุกคนไม่อย่างนั้นเขาไม่เรียกผู้ใหญ่ใจดีหรอกเพราะว่าอะไร เพราะว่าเป็นผู้ใหญ่ใจดีจริง ๆ เขาเป็นผู้ใหญ่ใจดีจริง ๆ เราก็ขอบคุณแทนป้าด้วยนะคะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี ป้าก็ออกมาขอโทษว่าจำไม่ได้ เพราะว่าหลงหลงลืมลืมพยายามคิดป้าบอกว่ากำลังเรียนเหตุการณ์อยู่เรียงอยู่เรียงอยู่ เขาบอกนี้จำได้ว่าคุณอนุวัฒน์ว่าเดี๋ยวขอถ่ายรูปป้า เดี๋ยวขอถ่ายรูปไว้เผื่อมันถูกจริง ๆ แล้วก็จำได้นะตอนนั้นที่เห็นเขาคือเราดูเขาทุกคลิปอยู่แล้วนะเราดูเขาทุกคลิปอยู่แล้ว ก็ความผิดพลาดเกิดขึ้นได้ก็ต้องขออภัยนะคะ ขออภัยแทนป้าด้วย บอกให้ fc.tp ทุกท่านด้วยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านด้วยนะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ คลิปนี้เรามาชมคลิปนะคะ ดูท้องฟ้าสวยมากนะคะ และก็มีอีกคลิปหนึ่งนะคะ อีกคลิปนี้เราจะมาเล่าเรื่องของป้านะ คลิปนี้ทั้งคลิปเราเล่าเรื่อง ต่อไปครูพัฒน์ก็จะเล่าเรื่องของลุงช่างป้าสวนผัก เราก็จะมาเกาะติดสถานการณ์เกี่ยวกับลุงช่างป้าสวนผัก เกี่ยวกับสถานการณ์จำปาดงนะคะ ก็คลิปนี้ก็อีกคลิปหนึ่งก็ป้าพูดถึง เดือนนี้คือเดือนของวันแม่นะคะ เดือนของวันแม่ ป้าพูดถึงว่าแม่คือพ่อ แม่หรือพ่อนะคะ คือผู้ที่ให้เรา เราควรรักษาไว้ให้ดี สิ่งที่เขาให้มาครบ ครบหรือไม่ครบ ก็คือเขาให้มานะคะ ครบหรือไม่ครบ ป้าบอกอย่างนี้ พ่อแม่ที่เลี้ยงได้แต่หัวใจนะคะ คือเลี้ยงได้แต่ตัว แต่หัวใจเลี้ยงไม่ได้ มันเป็นคำพูดของพ่อแม่ของเราที่พูดมาตั้งแต่สมัยโบราณกาลแล้วล่ะ เขาก็พูดอย่างนี้ตลอด ว่าเลี้ยงลูกได้ เลี้ยงได้แต่ตัว แต่หัวใจเลี้ยงไม่ได้นะ ป้าก็บอกว่าสิ่งที่ควรดูแลคือดูคนที่อยู่ไกลเหมือนป้านะคะ ก็พูดถึงญาติพี่น้องลูกหลาน พูดถึงกัลยาณมิตรทุกท่าน พูดถึงเพื่อนเราทุกคน คนที่อยู่ไกลพ่อไกลแม่นะคะ สิ่งที่เราทำได้มากที่สุด ป้าบอกว่าสิ่งที่เราควรดูแลก็คือดูแลตัวเองให้ดี ไม่ให้ตัวเองได้เจ็บป่วย ไม่ให้ตัวเองต้องประสบอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้น ความไม่ประมาทนะคะ ความไม่ประมาท ก็ถือว่าทุกคนต้องอยู่ในความไม่ประมาท มีสติให้มากๆนะคะ เพราะคนเป็นแม่ คนเป็นแม่ พ่อแม่ต้องการอะไร ต้องการให้ลูกมีความสุข ต้องการให้ลูกมีความแคล้วคลาดปลอดภัยจากภยันอันตรายทั้งปวง ไม่ว่าลูกจะเดินทางไปไหน จะอยู่ที่ไหน จะอยู่ยังไง พ่อแม่คอยเป็นห่วง คอยห่วงใยอยู่เสมอ ให้ลูกรักษาตัวเองให้ดี ให้ลูกจงปกป้องตัวเองให้ดี ไม่ให้ลูกต้องเป็นอะไร นี่แหละคือความต้องการของพ่อแม่ ป้าพูดออกมาอย่างนี้เรารู้สึกซึ้งใจมากๆเลยนะคะ ซึ้งใจมากๆ เพราะว่าอะไร เพราะว่าในฐานะในหัวอกที่เราก็เป็นแม่คนหนึ่งนะคะ เป็นแม่คนหนึ่ง เคยเป็นทั้งลูกและเป็นแม่คนแล้ว ก็เลยได้รับรู้ทุกอย่าง ได้รับรู้หัวอกของคนเป็นแม่ ได้รับรู้หัวอกของคนเป็นลูกนะคะ ก็ถือว่าเราได้รับทุกอย่างแล้ว ตรงนี้ก็ขอฝากทุกท่านด้วยก็แล้วกันนะคะ ฝาก FCTP ฝากพลังเพื่อน ฝากทุกท่านที่เข้ามาอยู่มาชมคลิปนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น FC สายกินสายเที่ยว สายธรรมะ สายเกษตรนะคะ ส่วนใหญ่ที่ก็ครูพัฒน์ก็รู้เหมือนกันว่า FCTP FCTP ก็คือ FC สายธรรมะนี่แหละนะ สายธรรมะแล้วก็สายเกษตรด้วยก็เป็น FCTP นี่แหละ ก็เข้ามาให้กำลังใจครูพัฒน์ตลอดนะคะ ก็ดูยอดวิวก็รู้ถึงยอดวิวเราไม่เยอะ แต่เราก็พยายามทำในสิ่งที่ดีๆ ไม่สร้างความลำบากใจให้ลุงช่างป้าสวนผัก ไม่สร้างความลำบากใจให้เพื่อนฝูงนะคะ ให้กำลังใจกับทุกคน ก็ฝากทุกท่านกันแล้วกัน ฝากทุกท่านช่วยดูแลตัวเองในวันแม่ แม่ทุกคนเป็นห่วงลูกนะคะ สำหรับคลิปนี้ ก็ขอฝากเหมือนเดิมนะคะ ฝากทุกท่านช่วยสนับสนุนสินค้าของบริษัทมนต์โอมโฮมทรัพย์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นครีม TP สกินเซรั่ม ครีมกันแดดนะคะ เจลอาบน้ำ เจลล้างหน้า และสบู่ฮันนี่โซฟนะคะ หรือจะเป็น TP Coffee TP โกโก้ เสื้อองค์ปู่ปาริจิตนะคะ แล้วก็ยังมีโปรนะคะ โปรหน้าฝนได้มาแล้วนะคะ โปรหน้าฝนก็ยังอยู่นะคะ คือ TP Coffee 5 กล่องนะคะ ราคา 1,400 บาท โกโก้ 5 กล่อง ราคา 1,600 บาท ครีมบวกเจลล้างหน้านะคะ 1 ราคา 900 บาท เซรั่ม 1 บวกเจลล้างหน้า 1 ก็ราคา 990 กันแดด 1 บวกเจลล้างหน้า 1 ราคา 700 บาท สบู่นะคะ 10 ก้อน บวก 1 ก้อนก็ 660 นะคะ สนใจก็ ID ไลน์ไปที่ @TPSkinOfficial นะคะ 0985655266 0632425644 0923924458 Line @TPSkinOfficial นะคะ พิมพ์ @TPSkinOfficial ก็ได้แล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกๆ ท่านนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆ กลุ่มพันธมิตรของพวกเรา ขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้มา ขอบคุณสายธรรมะ ขอบคุณสายกิน สายเที่ยว สายเกษตร สายทุกสายที่เข้ามาชมคลิปนี้ ก็ขอให้ทุกท่านจงโชคดีมีความสุขนะคะ คิดอะไรทำอะไรก็ขอให้ประสบผลสำเร็จ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ขอให้ทุกท่านจงประสบแต่โชคดีนะคะ เดินทางไปไหนก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากนะคะ